ไปกันที่ประเด็นต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังบทวิเคราะห์จากอาจารย์ธนพรนะคะ เปรียบเทียบภาวะผู้นำของนายกอิงกับรองอนุทิน หลังตัดแก๊งขออภัยค่ะ หลังตัดไฟแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปชมคลิปกันค่ะ
ผมเนี่ยชื่นชมแล้วก็ให้แต้มนะครับกับการทำงานของนายกนายน้อย นะครับการทำงานของรองภูมิธรรม แล้วก็การเดินเกมฟาดสีน้ำเงินด้วยเรื่อง คอลเซ็นเตอร์ ของนายใหญ่อันนี้ต้องบอกว่ายุทธวิธีนี้ของนายใหญ่ได้ใจชาวบ้าน
ครับ
ประโยชน์ของชาวบ้าน
อ่า
คนไทยโดนหลอกเศรษฐกิจไทยพังพินาศขนาดนี้ส่งผลกระทบขนาดนี้ ยังมาลอยหน้าลอยตาบอกร้องเพลงอยู่ได้ว่าหนูไม่รู้ว่าไฟฟ้าเข้าไปทำอะไร
ครับ
นายกนายน้อยนะครับกับรองภูมิธรรมโชว์ความเป็นผู้นำเลย สั่งเด็ดขาดบอก ขอโทษนะตัดมันเดี๋ยวนี้แหละ
อืม
นะครับคุณอนุทินนะครับจากรัฐมนตรีมหาดไทยก็เลยเป็นได้แค่อะไรครับ แหมผมไม่อยากพูดเลยนะ เป็นได้แค่เด็กเดินเอกสารเด็กเดินหนังสือราชการ มีการใช้ไฟมากผิดปกติเฮ้ย ไม่เอ๊ะโว้ย
อืม
แล้วก็ปล่อยเลยเถิดมาแบบนี้ นะครับที่สำคัญ โชว์แต่การการทำงานแบบตั้งรับเอามึงอยากให้กูตัดมึงสั่งมามึงสั่งมามึงสั่งมาเฮ้ย คุณแสดงความกระตือรือร้นหน่อยสิ นี่มันคือปัญหาของชาวบ้าน
อืม
นี่มันแสดงให้เห็นว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยไม่สำเนียกความเดือดร้อนของชาวบ้าน ทั้งนั้นที่มีข้อมูลอยู่แล้วว่ามันมีการใช้ไฟเยอะ ถ้าเราเห็นตัวเลขแบบนี้กระทรวงมหาดไทยต้องไล่บี้ภูมิธรรมถ้าเป็นผมนะผมจะบี้ภูมิธรรมกับบี้นายกนายน้อยเลยว่านายกนายน้อยสั่งให้สมชประชุมแม่งวันนี้เลยขอโทษขอถอนผมบอกตรงนะงานเนี้ยนะครับยิงปืนนัดเดียวนะครับได้โอ้โห
อ่า ครับ กี่ตัวนะอาจารย์
อย่าว่าแต่นกเลยนะครับต้องได้เรียกว่าพญาเลยนะครับนกตัวใหญ่ๆเบิ่มๆนกฟีนิกซ์ก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ได้นกฟีนิกซ์ถึงสองตัว ตัวที่หนึ่งก็คือว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับและตัวที่สองก็คืออะไรครับคืออนุทินชาญวีรกูลหรือสีหรือสีน้ำเงิน
ครับ
นะครับผมจะพูดเรื่องตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ
อืม
ตัวที่หนึ่งเนี่ยนะครับทำไมเราถึงต้องเอามาพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเอาตารางขึ้นเลยครับ นะครับวันนี้นะครับผมเอาข้อมูลมาดูว่า
อ่า
สิ่งที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับถ้าเราไม่ปราบปรามถ้ารัฐบาลถ้านายใหญ่ไม่เอาจริงเอาจังเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับระบบเศรษฐกิจเรา
ครับ
แน่นอนครับตัวเลขชุดหนึ่งนะครับเราก็รู้แล้วว่ามีการโทรมาต้มตุ๋นหลอกลวงนะครับเสียหายกันตั้ง ห้าแสน คดีอย่างที่รองนายกภูมิธรรมพูดความเสียหายนะครับวันละแปดสิบล้านบาท นะครับปีหนึ่งเป็นหมื่นๆล้าน
อืม
เราเรามาดูเลยครับว่าความเสียหายในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมันรุนแรงขนาดไหน
อ่ะไล่เลยครับอาจารย์
ผมเอาตัวเลขนะครับโรงแรมแห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ติดชายหาดจอมเทียนพัทยา
ครับ
โรงแรมไหนไปหาชื่อเอาเอง นะครับ